Oh no.
สุด
Oh no.
อันนี้รสอะไร
Oh no, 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 no.
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
มาอยู่กับพวกเรา PP ตัวป่วน
ตัวป่วน
พวกเราวันนี้ก็จะมาทำการแข่งขัน
ขันแข่ง
ว่าใครจะมีประสาทสัมผัส
รสชาติที่ดี
ใช่แล้ว
ทำไมต้องพูดต่อคำไปทีละนิดทีละนิดด้วย
อ้าวมันเป็นการยิงคำไง
อ้าว
อ๋อ
ถึงเมื่ออยากจะโดนยิงอ่ะนี่คือเราจะมาทดลองว่าใครจะมีสัมผัสลิ้นที่ดี
ใช่
กว่ากันเดี๋ยวมาดูดีว่าพวกเราอ่ะใครอ่ะจะสามารถที่จะตอบถูกมากที่สุด
ตอบถูกนะตอบถูกไม่ตอบ
วันนี้เราจะมาแข่งทดลองชิมน้ำมาม่ากัน
ครับ
ว่ารสชาติอันไหนเป็นรสชาติไหน
ใช่แต่เราต้องปิดตาและให้ตากล้องสลับก่อน
ใช่ทีละคนใครทายถูกเยอะที่สุดรอดใครทายถูกน้อยที่สุด
ไม่มีอะไรก็แพ้ไป
ไม่มีอะไรไหนบอกมาแล้ว
<laughs> ไม่มี
ครับ
เราลงโทษเล็กๆน้อยๆพอ
ใช่
นี่
เดี๋ยว
คือเอาน้ำร้อนราดหน้าคือเอาน้ำร้อนราดหน้าคือเอาน้ำร้อนราดหน้า
เดี๋ยว เดี๋ยว หลังกล้องไม่ใช่แบบนี้เนี่ยไหนบอกว่าไหนบอกไม่มีอะไรเลย
ไม่มีก็บอกว่าไม่มีไง เชื่อกูยัง
แล้วเมื่อกี้คำพูดเมื่อกี้อะไรเล็กๆน้อยๆ
ของชำร่วย
น้ำร้อน
อ่านแล้วออกก่อนดิใครเริ่มก่อนมา
น้อยออก น้อยออก ผมเริ่มคนแรก
เริ่มก่อน
ฝังชุบดิ
เป่าที่กูบอกกูวันนี้มันจะเดินไปไหนอ่ะ ก้าวแพ้
อะไร
แพ้ลงโทษเลยครับไม่ต้องแข่งครับ
ไม่ ไม
คือเราจะไม่แข่งแล้วครับคนแพ้ต้องลงโทษไปเลย
่ โอ้โหมั่ว
ก้าวมันชนะไม่ใช่เหรอ
แล้วมึงอ่ะ
กระดาษกับชนะค้อนดิ
กระดาษธนาคาร
ใช่
ก็พ่อเขาเป็นคนที่ถามไง
อ๋อ
ไม่ถูกตรงไหนวะตอนนี้ก็กำลังให้กรรมการสลับอยู่ครับตอนนี้กรรมการก็สลับเรียบร้อยนะครับอ่ะต่อไปอ้าวหันมาครับเดี๋ยวหยิบให้เอาอันไหนก่อน1
Okay.
2 3 4 5 6
เอาอันแรกไปเลยไล่เลย
ไล่เลยไปไปไป
คนละไล่ รสหมูสับ
นี่รสหมูสับ
อันนี้รสที่อะไรสองใช่ไหม ผัดฉ่าไป
ผัดชา ผัดชาอันที่สามนะ
อันนี้จำได้ไวๆ
ไวๆ อันที่สี่
อันนี้รสน่าจะเป็นรสหมูน้ำตก
รสหมูน้ำตกห้า อะไร
อันนี้เป็นรสหมูน้ำตกดีกว่าอันนั้นน่าจะเป็นต้มยำ
เฮ้ยไม่ได้คือคุณบอกไปแล้วคือต้องเป็นอันนั้นไป
ต้มยำก็ได้
นี่ต้มยำนะ คุณอย่ามาขี้โกงครับคุณจะมาเปลี่ยนสลับไปสลับมาไม่ได้ครับ อ้าวอันสุดท้าย
อันนี้เย็นตาโฟ
อันนี้เย็นตาโฟ
ได้
โอเคเอาเปิดตาครับก็สรุปแล้วอาร์มถูกไป3
ครับมีทั้งหมด6รสชาติมีรสหมูสับ
มี
แล้วก็รสไวๆแล้วก็เย็นตาโฟ
ไปแล้วก็เย็นตาโฟ
ครับผม
ต่อไปก็เดี๋ยวมาดู9แหวนที่มึงจะให้กูก่อน
แหมแผนมันเยอะแหมแผนมันเยอะ
แผนอะไรไม่เคยมีแผนอะไรเลย9เดี๋ยวต่อไปเป็นตา9นะครับดูที่ว่าภายใน6รส9จะถูกกี่รสรสชาติที่1
ครับ รสชาติที่หนึ่งครับ อุ้ยโทษ
ต้มยำ
ต้มยำ
ต้มยำเอา
ต้มยำนะครับ
ต้มยำผ่านไป1อันนี้อันที่2 ครับ
อันนี้รสที่สองนะครับ เอายัง
ไอ้อะไรวะหอยนางรมไอ้
ไม่มีหอยนะ
ไม่มี
มันชื่อว่าอะไรนะ ผัดหอยลายปะหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อผัดหอยลาย
ผัดชา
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 ไม่มีหอยนางรมไม่มีใครทำเลยมาเลยไม่กล้า มึงกินที่ไหนมา
อันนี้รสที่สาม รสที่สามครับเอายัง
อ่ะให้ตอบได้อ่ะอยากตอบซ้ำก็ได้อ่ะ
ไอ้อะไรวะนึกชื่อรสไม่ออกไอ้ที่มันเป็นรสหอยอะ
รสหอยเลยรสหอยทั้งคู่อะรสหอยทั้งคู่อะรสหอยทั้งคู่อะ
ไม่อะไร
อ๋อรสผัดชาหอยลายผัดชา
อันนี้รสที่สี่
เออ
ต้มยำ
อันนี้ต้มยำ
ต้มยำอะไรล่ะ
กุ้ง
ต้มยำกุ้งไม่เห็นสักตัวเลยไหนอยู่ไหนต้มยำกุ้งอ้าว
โอเค อันนี้รสที่ห้าเหล็กรสหนึ่ง
มาม่าหมูสับ
มาม่าหมูสับโอเค
มาม่าหมูสับ อ้าวมาม่าหมูสับ
มาม่าหมูสับ
อ้าวรสสุดท้าย
รสสุดท้ายแต่ท้าย สุด
อันนี้รสอะไร
อันนี้รสอะไร
ว่าแล้ว
นี่แหละรสหอยลาย
สรุปแล้วนี่มาดูกันต้าทำไปได้กี่อัน
9 ได้2คะแนน
ได้2คะแนน
ครับ
สรุปแล้วว่าคือไอ้ก้าวก็ถูกลงโทษไปเพราะว่าทายรสสุดท้ายไม่ได้
ใช่ ใช่
น้าของยังไม่ได้เริ่มเลยน้าของยังไม่ได้เริ่มเลยน้าของยังไม่ได้เริ่มเลย
จบแล้วไง
ก็จบแล้วไง
ปิดคลิปไหม
เอาที่จะแกล้ง
อ๋อใช่
ปิดคลิป
ครับผม
จบแล้ว
ใช่ก็ถือว่าผมชนะไป
ก็ถือว่าอาร์มชนะไปเพราะว่ามีคนแพ้แล้วผมก็ไม่ต้องเล่นแล้ว
ใช่ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง PP ตัวป่วนด้วยนะครับไม่ว่าสนใจแล้วก็ทำไมก็เพจตาไปตาวันที่สุดเจอกันใหม่ครับผม
วันที่เธอไปจากฉันเธอรู้ไหมฉันคิดเช่นไร เมื่อไม่มีเธอ